มีการพ่ออีก
อันนี้ครับบัดสิดึงออกนี่มันสิออกมาดึงออกไม่ง่ายเลยครับ
โอ้
นี่แหละครับ
ยหลุด
สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ พามาม้างรถเกี่ยวเขาครับ รถเกี่ยวเขายันมาเขาครับ82ครับรถคันนี้ กำลังโมดิฟายครับ สิเอาเหรียญมาปู ปากมันนี่ครับนี่ ย่านมันสอดก่อนครับ หัวมันสิสอดก่อนเราก็ปู รัดไปเลยครับ กับข้อมัน แล้วก็ตัวหม้องฝาขาวข้างเทิงครับ กับร่าง เขารีบเขาดีครับ ปูหมด เหรียญเขาก็ซื้อมานะครับ
15หลายบ่แต่14บ่มีเว้ย
มิลเคิงครับหนาโพดบ่ครับมิลเคิง แผ่นละ 2,700 ครับซื้อมา
12นี่วะ
12บ่12มีอยู่
รถ ซื้อมาได้2 ปีครับนี่530 ชั่วโมงครับนี่
12 แม่นบ่
รถเรา
13บ่ลูก
ดากบ่ทันได้บุ่มนะครับนี่ครับเองครับ บ่ได้จ้างคนขับครับ
14ล่ะ
ดากบ่บุ่มครับบ่ทันมีรอยถอยชนครับนี่
14มีอีกตัวนึงวะ
คันลูกน้องจ้างลูกน้องคนขับนี่ครับดากบ่ยังแล้วครับ ดากบุ่มไปแล้วครับ
15จักมาได้ไสของจริงนี่
นี่ครับเหรียญเราซื้อมา2 แผ่นครับเหรียญ
มันมาได้ไส
บ่ฮู้ว่าสิพอบ่ครับบ่พอจั่งเอามาอีกครับ
บ่ใช่
เหรียญ มิลเคิงครับมิลเคิงเหรียญ แต่งไปครับซ้ำบ่มีแนวเฮ็ดครับ
ไม่ตรงกันนี่
กำลังถอดออกเกอร์อยู่ครับหาวิธีถอดอยู่
ก่อน
มาโจมแผ่นนี่ออกก่อนโลด ฮะ นำแผ่นมันออกนำ
นี่ครับก็สิปูพื้นคอนี่ครับนี่
มาจับไปเทิง
ถ้ามันนั่นก็สิปูฮอด ข้างในมาเลยครับหม้องหัวแหลมๆมันนะครับ มีปัญหาโซ่ครับปีกายนี่เกี่ยวโซ่ตกดูครับ อันนี้เป็นระบบโซ่ครับ ของคูโบต้ามันสิเป็นสายพานครับโซ่น้อย สายพานหลายอันนี้สายพานน้อยโซ่หลายครับ อยู่นี่มีแต่สายพานตัวตัดตัวเดียวครับอยู่นี่ คันถืกไม้แข็งๆแหน่ ไม้ไผ่มันก็สิสายพานก็สิฟรีครับดีแหน่คูโบต้านี่ ได้จอดครับอันนี้ใบมีดหยุดเลยครับอันนี้ ถ้าติดหนักแหน่นี่ ติดไม้ติดงาไม้แข็งๆนี่ คือสายพานฟรีเลยครับ นี่แหละของยันมามันดีหม้องนี้ครับ
ออก
พัดลมก็เฮ็ดปีกายครับพัดลมนี่ ซอยได้หลายครับบ่ไงเข้าตาคนครับ เฮ็ดเบิด500ครับนี่
เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยว
บ่ทันได้ล้างครับมันม่วนไก่ขี้ใส่ครับ เดี๋ยวสิ modify ไฟใหม่อีกครับนี่ ปีกายไฟบ่หุ่งครับปีกายนี่
ตกตกตกว่ะ
ตกให้มันลดลงลึกรอด
ออกบ่
เออ
ออกอยู่บ่
อยากลดให้มันลดไปเลยเออ
คำบ่คำบ่
ออกง่ายๆก็นี่
คำบ่
ขาดเลยขาดเลย
บ่ ออกมาโลดมึงออกเลย
ขาดเลย ทำนั่น
เอานั่นเด้อ มันมีตัวตั้งอยู่เด้อนี่
ฮะ
ถ้าเขาตั้งบ่ได้บ่นั่นเด้อ นี่ห้อยขีดมันนี่ พอตัวนี้เป็นตัวตั้งมันนี่นะ
ห้อยเก่ามันนะ
แม่นห้อยยกขึ้น
เออก็ห้อยเก่าน่ะ
เอาจังตั้งหา ว่า
มีอะไรบ่ ตลับเมตรมีบ่ เสีย
รับเม็ดได้ไสวะ
หมุน มาตรงวัด
ขอทางหุ่น
ยกออกก็โดน
ครับผม ไปไหนมา
วิธีการถอดออเกอร์ครับนี่ ต้องยันมาครับ ถอดน็อตล็อก4ตัวก็สิหลุดเลยครับถอดลูกปืนถอดเฟืองถอดลูกปืนออกครับนี่ นี่ครับเฟืองใหญ่ถอดออกมาแล้วครับ มาถอดลูกปืนมาครับบาน
ร้อนออกง่ายๆเลย
วิธีถอดง่ายๆครับ
เออจับไว้นะ
ถ้ามันแน่นบ่ติงนี่ ใส่ น้ำมันเบรกหยอดไปเลยนะครับสิหลุดปลื้ดออกมาเลยครับนี่ออกม่อนๆเลยครับนี่ บ่ต้องไปกระแทกบ่ต้องไปตีหยังครับ น้ำมันเบรกสาดเข้าไป ออกแรงดึงเบาๆครับ หลุดปลื้ดออกมาเลยครับเนี่ย ตีเข้าไปไหมมึงตีเข้าไปไหม ตีเข้าไปไหมก่อน
เรื่องไหน
หัวมันบักบ่วะ
บ่เป็นบัก
มันอ้วนเหรอข้างนอกมัน
บ่ ตั้งฝืดธรรมดาล่ะมันเป็นบ้ามัน มันเบรกใคร บ่ตีเงื้อบ่ใส่มันเบรกนะ บ่ออกบ่ออกบ่เจอมันเบรกนะ กัดเข้าไป
มันดิ้นได้เว้ย หนึ่งสอง
บ่ได้จังหวะ เออดึงมา บ่ได้จังหวะบ่ได้จังหวะ
ขาดเขาอีกก็ได้น้ำมันเบรก
บ่เคยถอดคือกันครับนี่เดี๋ยวถามเบิ่งวิธีถอดก็มันถอดยากมันถอดยากไง
แรกเลย
เดี๋ยวสิลองถอดเบิ่งครับนี่ งัดตึงๆครับงัดแรงบ่ได้ครับเหล็กมันสิเบี้ยวครับ ค่อยงัดนุ่งๆออกมาครับ ดึง พอ
มีการพ่ออีก
อันนี้ครับบัดสิดึงออกนี่มันสิออกมาดึงออกไม่ง่ายเด้อครับ
โอ้
นี่แหละครับ
ยหลุด
ใส่น้ำมันเบรกเข้าไปมันก็สิออกง่ายๆนะครับบ่ต้องออกแรงมากมายครับ ถอดออก
สปอนเซอร์ที่ว่าเขามาบ่น้ำมันเบรก โอ้ย
โอ้ยนี่เดี๋ยวน็อตซี่ตัวจับหัวเผานี่มอง
แมน
แม่นบ่
แมน
นี่ละเนี่ย
นี่ถอดหัวเผานี่โอ้ยบ่ต้องถอดหลายตัวหลายคั่น
โอ้แสดงว่ามันเป็นอันเผาเคียอันช่วงนี้เคียนี่เด้ท่าน
ผิดเจ็ด
บ่ฮู้น้ำสิต่อกันยาวอยู่เด้นี่
ต้องถอดออกเบิ้งก็ฮู้
บ่น่าสิยาวดอกมั้งนี่
มันวิทย์อยู่ได้สี่ตัวนี่
น่าสิอันเคียสี่ตัวนี่มั้งเป็นหน้าเปลี่ยนนั่นเฮ็ดบ่
เดี๋ยวถอดน็อตสี่ตัวเบิ่งครับ
เดี๋ยวก็ฮู้ติ
มันสิหลุดหรือบ่หลุดหรือมันเข้าต่อลวงยาวก็บ่ฮู้ครับ
คิดว่าน่าสิเป็นหน้าเปลี่ยนนะคันเฮ็ดแนวนี้แม่นบ่
เดี๋ยวถอด ออกก่อนครับเนี่ย
บอกยาวมีบ่ ตัวต่อนะ
บอกยาว ตัวนั้นละอยู่หั่นน่ะ